มาเด้อจ้า กินทุเรียนนำกัน สดชื่นจังเลย ว่าซ่า เมื่อคุณได้กินทุเรียนคุณรู้สึกว่ายังไง อุ๊ย ผมข่อย มันคือแซ่บแท้ มันอร่อยมากๆ คนมักเนาะ ก็ว่ามันแซ่บแล้วเนาะ อร่อย รู้สึกว่ากินแล้วสดชื่นจังเลย อยากกินอีก